สังคมแปลเปลี่ยน วัฒนธรรมปลวนแปร มาช่วยกันสร้างสรรค์สังคมให้ดีขึ้นด้วยหลากหลายวิธี ในรายการ สังคมดีไม่มีขาย ดำเนินรายการโดย สัญญพงษ์จิรารัตน์วัฒนา และทวีพันธ์ อิงคานุสรณ์
ครับสวัสดีครับคุณฟังครับ รายการสังคมดีไม่มีขายกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ
วันนี้ผมสัญญพงษ์จิรารัตน์วัฒนานะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านค่ะดิฉันลัคนาจำปานะคะ
วัชระสันตกมลพงศ์สวัสดีคุณผู้ฟังนะครับ
ทางรายการขอขอบคุณการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทยและคุณทวีพันธ์ อิงคานุสรณ์ที่ได้ให้การสนับสนุนรายการนะครับ
เสาเอกต้นเนี้ยตั้งขึ้นได้เพราะมิตรภาพจากเพื่อน
ระวังนะครับระวังหน่อยระวังหน่อยระวังดันขึ้นมาเลยดันขึ้นมาเลย
ขอบใจนะวิทย์ ที่ไม่ลืมกัน
แล้วเพื่อนบ้านกันมีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกันครับ
ฝนตกกับพ่อรีบไปปิดยุ้งข้าวก่อน
ไป เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ
มีอะไรครับลุง
น้ำซ้อเสาไฟฟ้า
หากต้องเปียกฝนเราจะยอมเปียกฝนด้วยกันหากต้องทนทุกข์เราจะร่วมทุกข์ร่วมฟันฝ่าคำว่าเพื่อนนั้นผูกพันเราสัญญาคำว่าเพื่อนแท้
ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณลุงนะครับ
เราเพื่อนบ้านกันมีอะไรต้องช่วยเหลือกันวิทย์
เราเชื่อว่าความเป็นเพื่อนสร้างสิ่งดีๆได้เสมอ กฟผ.ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการสังคมดีไม่มีขายในช่วงคนดังพลังบวกดิฉันลัคนาจำปารับหน้าที่ดำเนินรายการเป็นประจำนะคะวันนี้เราก็ได้เรียนเชิญบุคคลที่ เกี่ยวเนื่องนะคะเกี่ยวกับเรื่องช้างไทยนะคะได้รับฉายาว่าผู้พิทักษ์ช้างไทยนะคะแล้วก็เธอก็เป็นทั้งผู้ก่อตั้งแล้วก็เป็นเลขาธิการของมูลนิธิเพื่อนช้างด้วยนะคะพอพูดถึงตรงนี้หลายท่านก็คงคุ้นชินแล้วนะคะเพราะว่าเธอเป็นสตรีไทยที่มีชื่อเสียงก้องโลกก็ว่าได้นะคะเป็นที่รู้จักกันโดยทั่วไปถ้าพูดถึงเรื่องช้างนั่นก็คือคุณโสไรดา ซาลวารานะคะซาลวาราวันนี้ก็ได้ ให้เกียรติมาพูดคุยกับเรานะคะสวัสดีค่ะน้องโสค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ลัคนาค่ะ
ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงคนดังพลังบวกค่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะพี่อยากจะขอให้ เล่าถึงที่มาที่ไปว่าไปอย่างไรทำไมถึงได้มาทำมาเป็นผู้ก่อตั้งแล้วก็มาในที่สุดเนี่ยมาเป็นเลขาธิการของมูลนิธิเพื่อนช้างเนี่ยเริ่มแรกเนี่ยเรียนจากที่ไหนนะคะ
เรียนที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมเลยค่ะ
<laughs> เรียนด้านไหนคะ
เรียนประถมมัธยมที่โรงเรียนพระแม่มารี
ค่ะ
ที่กรุงเทพเนี่ยนะคะแล้วก็ต่อที่โรงเรียน
ค่ะ
Holy Infant Jesus ก็เรียนเลขานุการค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไปเรียน มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชอันนี้ตอนที่ทำงานแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็นิเทศศาสตร์
นิเทศศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไปยังไงมายังไงถึงได้เข้ามาอยู่วงการนี้ตอนเมื่อก่อนนี้เนี่ยได้ทำงานที่หน่วยงานอื่นๆมาก่อนใช่ไหมคะ
แต่เดิมนั้นช่วยงานคุณแม่ค่ะ
อ่า
คุณแม่ก็มีร้านจิวเวลรี่แล้วก็ผ้าไหม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เนื่องจากแล้วก็ทำงานบริษัทด้วยที่เป็นเลขานุการบริหาร
ค่ะ
ทีต่อมาเนี่ย สุขภาพไม่ค่อยดีนะคะ หยุดงานบ้างทำงานบ้างจนกระทั่งแพทย์ประจำตัวตั้งแต่สมัยเด็กๆที่นายแพทย์บุญส่งเลยค่ะคุณ
อ๋อ
ท่านก่อตั้งมูลนิธิคุ้มครองสัตว์ป่าในขณะนั้นใช้ชื่อแค่มูลนิธิคุ้มครองสัตว์ป่าค่ะ
ค่ะ
ก็ไม่ได้ไปร่วมตอนเปิดแต่ว่าได้เป็นสมาชิก แล้วก็ติดตามเกี่ยวกับเรื่องสัตว์ป่ามาโดยตลอด ทีนี้อยู่ดีๆวันหนึ่งก็มีช้างป่านะคะที่ถึงตกเหวนรกที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
อืม ค่ะ เขาใหญ่ใช่
ค่ะตอนนั้นประมาณปี
เป็นข่าว
2530ค่ะ
ค่ะ
30นะคะ
ค่ะ
32ก็ตัวเองก็ไม่สบายก็โทรศัพท์ไปแจ้งให้หน่วยงานที่ตัวเองเป็นสมาชิกเนี่ยว่าให้ไปช่วยหน่อยเพราะช้างตัวนึงยังไม่ตายและตัวนึงตายแล้วก็ลอยอยู่ในน้ำตกเนี่ยค่ะ
ค่ะเราออกขึ้นมาไม่ได้
ทีนี้ ค่ะทีนี้ผู้ที่รับเรื่องก็บอกว่าช้างตายทุกวันเคยได้ยุ่งอะไร มัวทำเรื่องช้างไม่ต้องทำเรื่องอื่น ฟังก็รู้สึกผิดหวังนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าจะช่วยกันจริงๆใช้เฮลิคอปเตอร์ใช้เคเบิลก็ได้เพราะลูกช้างเล็กในที่สุดช้างก็เสียชีวิตค่ะ
ค่ะ ค่ะ ตกลงทั้งสองก็เป็นสองเชือกเลยใช่ไหมคะที่เสียชีวิตอยู่ตรงนั้นตรงน้ำตกเหวนรก
ก็ถามตัว สองค่ะช้างสอง ใช่ค่ะ ในห่วงเวลานั้นเองเนี่ยก็มีปลาวาฬที่ติดอยู่ในน้ำแข็งขณะนั้นเนี่ยประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วก็โซเวียตก็ยังไม่ได้เป็นพันธมิตรกันนะคะ
ค่ะใช่
ยังไม่ได้เป็นรัสเซียนะคะเรียกสหภาพโซเวียต
ใช่นั่นสมัยนั้น 20กว่าปี25ปีที่แล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะนานมากแล้วปรากฏว่า
ค่ะ ค่ะ
เขาก็ช่วยกันใช้เรือทลายน้ำแข็ง ให้ปลาวาฬที่ติดอยู่กลางน้ำแข็งเนี่ย ออกไปได้
ค่ะ
ตัวเองก็เลยบอกตัวเองว่าอย่างน้อยมันยังมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์
อือฮึ
ถ้าไม่มีใครทำ ก็จะทำเองนะคะ
อือฮึ
คือประโยคนี้ที่พูดกับตัวเองนั่นคือเพราะว่าปีต่อมาก็มีตกอีกเป็นข่าวบ้างไม่เป็นข่าวบ้าง
หมายถึงศ
จนกระทั่งปี 2535 ตกไป8ตัวค่ะ
พอะไรคะ อ๋อตกไปอีกค่ะ
8ตัวดังนั้นก็เลยบอกตัวเองว่าไม่ไหวละถ้าไม่มีใครทำก็จะทำเองค่ะ
อืม แล้วเริ่ม
เพราะว่าช้าง
ค่ะ ค่ะต่อค่ะ
มันมีปัญหาทั้งช้างเลี้ยงแล้วก็ช้างป่าค่ะ
ค่ะช้างป่าเนี่ยโอเคละมีปัญหาบางครั้งนี่ก็ ไม่มีอะไรจะกินเนี่ยนะคะก็ออกมา
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วก็อาจจะมาอยู่ในแอเรียของผู้คนแล้วก็อาจจะโดนกระทำใช่ไหมคะหรือว่าไม่ก็มากินของที่มันเป็นอันตราย
ใช่ค่ะบางทีก็ คือได้ เขาก็ใส่ยาฆ่าหญ้าบ้างยาเบื่อบ้าง
ยาฆ่าค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีการลักลอบตัดงา เอาลูกช้างไปขายค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนในกรณีของช้างเลี้ยง
ช้างบ้านช้างเลี้ยง
ก็ประสบปัญหาเหมือนกันก็คือถูกเอาไป
ทรมาน
ทำงานค่ะในป่าในอะไรแล้วก็
ให้ยา
เวลาบาดเจ็บก็ไม่มีที่รักษา
ค่ะ
ค่ะแต่จริงๆแล้วถ้าจะเท้าความไปก่อนที่จะเกิดเหตุ ลูกช้างตกเหวนรกเนี่ย ตอนเด็กๆก็ประสบเหตุที่ช้างนอนรอความตายอยู่ข้างถนนนะคะ
ค่ะ
ตอนนั้นอายุประมาณ 8-9 ขวบเดินทางไปกับคุณพ่อ
อ๋อน้องโซเห็นตรงนั้นใช่ไหมคะเห็นภาพนั้น
ค่ะจากพี่พี่น้องแล้วก็ มีช้างนอนอยู่ข้างถนนงายาวเชียว
ค่ะ
ก็บอกคุณพ่อว่างั้นเราขอลงไปดูคุณพ่อไม่อนุญาตค่ะ
อืมเพราะอย่างเด็ก
แต่ว่าเห็นช้างเนี่ยลุงช้างนี่ลุงยังกระเพื่อมพุงยังกระเพื่อมอยู่
อือฮึ
คุณพ่อเดินกลับมาบอกว่าลุงช้างถูกรถชนลูก
อืม
ความที่ตัวเองป่วยแล้วต้องไปหาหมอตลอดเวลาตั้งแต่เด็กนะฮะ
ค่ะ
ก็บอกคุณพ่อว่างั้นเรารีบพาลุงช้างไปหาหมอ
อ่า
คุณพ่อก็บอกจะพาไปยังไงลูกลุงช้างตัวใหญ่แล้วก็ไม่ค่ะแล้วไม่มีที่ไหนรักษาได้
ตัวใหญ่มาก อ๋อ
ก็พอเลื่อนรถออกมานี้ช้างก็เสียชีวิตค่ะ
อ๋อ อ่าก็เลยเป็นภาพฝังใจตรงนั้นที่มองเห็นใช่ไหมคะ
ค่ะว่าเอ๊ะทำไมเวลาช้างเจ็บช้างป่วยทำไมไม่มีที่รักษา
ค่ะ
อย่าง เมื่อก่อนก็ยังมีโรงพยาบาลสัตว์นะฮะไม่ใช่ไม่มีแต่ว่าสำหรับช้างเนี่ย มันเหมือนกับเขาใหญ่เกินไปที่ใคร
ดูแลรักษาได้
จะดูแลค่ะ
ค่ะก็คือเรียกว่าต้องเป็น specialist ทางด้านนี้โดยเฉพาะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะตอนที่คิดเรื่องนี้เนี่ยก็ในประเทศไทยที่
ค่ะ ค่ะ
แล้วค่ะคือนายสัตวแพทย์ปรีชาพวงคำ
ค่ะ
ซึ่งเป็นหมอช้างแต่รับราชการอยู่นะคะ
อืม ค่ะ
ที่องค์การสไม้ก็เดินทางไปพบท่านที่จังหวัดลำปางแล้วก็บอกว่า อยากจะตั้งมูลนิธิเพื่อที่ว่าจะได้ตรวจสอบได้
ค่ะ
รับเงินมาอย่างไรอะไรให้ประชาชนชาวไทยรู้ว่าช้างไทยเรากำลังเดือดร้อน
อือฮึ
และถ้าประชาชนเห็นว่าสิ่งที่เราคิดนั้นน่ะดี ประชาชนก็จะสนับสนุนเองนะคะก็เรียนคุณหมออย่างนั้นว่าตัวเองไม่ได้เป็นหมอแต่ว่าเป็นคนไข้มาตลอดชีวิตเนี่ยอยากจะช่วยช้างทำยังไงดี
ค่ะ อือฮึ อืม
คุณหมอก็ตอบตกลงค่ะ
ก็เลยร่วมกัน
ก็เลย ใช่ค่ะแล้วก็ร่วมกันก็จัดตั้งมูลที่เพื่อนช้างเป็นผลสำเร็จ
เริ่มต้นก็เป็นมูลนิธิเลยตั้งแต่ต้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นมูลที่เลยค่ะ
อืมจากทั้งหมดกี่คนคะตอนเริ่มต้นตอนช่วงแรก
มีตัวเองคนเดียวแล้วก็เรียนคุณหมอแล้วก็มีเพื่อนของคุณหมอ
อืม
ก็มีอยู่ 3-4 คนเนี่ยค่ะ
สามสี่คนเริ่มจากตรงนั้นเมื่อปีพศเท่าไหร่นะคะพอจำได้ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ 2535 ค่ะ
อ๋อ 35ก็
แต่ว่า ก็ตั้งเป็นผลสำเร็จปี 2536 ค่ะเพราะว่าต้
อ่า
องหาเงินทุนจดทะเบียนซึ่งตอนนั้นจาก
ค่ะ
200,000 เขาเพิ่มเป็น 500,000 บาท
อืม
ค่ะ
ค่ะก็เรียกว่าตัวเองนี่ก็มีประสบการณ์ทางด้าน เรื่องของช้างมาตั้งแต่เด็กนะคะแล้วก็
ค่ะ
เรียกว่า25ปีก็คลุกคลีอยู่ตรงนี้แต่ว่าการตั้งบริษัทมาก็ตั้งมูลนิธินี่ก็ประมาณ20กว่าปีใช่ไหมคะ
ค่ะ
22ปีได้แล้ว
22กำลังจะขึ้นปีที่23นะคะ
ค่ะ ค่ะ22ปีได้แล้วดังนั้นเนี่ยการก่อตั้งตอนแรกในมูลนิธิเพื่อนช้างเนี่ยอยู่ตรงไหนคะ
ตอนนั้นไปเช่า การเคหะที่ถนนรามอินทราค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็นั่งทำงานกับพื้นกับเลขา2 คน
<laughs> ยังตอนเริ่มต้น <laughs> เออ
เริ่มต้นไม่มีโต๊ะไม่มีอะไรเลยค่ะจนในที่สุดตัวเอนั่งชักจะไม่ไหวก็เลยโทรไปซิงเกอร์ว่ามีโต๊ะอะไรตัวใหญ่สุดบ้างก็มีโต๊ะทานข้าวอันนั้นก็เป็นโต๊ะทำงานตัวแรกซึ่งนั่งกับเลขา2
ค่ะ อ่า อ๋อ
คนมองหน้ากันเนี่ยค่ะโต๊ะเดียวกันค่ะ
อ๋อค่ะแล้วหลังจากนั้นปัจจุบันนี้อยู่ที่ไหนคะมูลนิธิ
มูลที่มีอาคารเป็นของตัวเองในซอยรามอินทรา61ค่ะ
ค่ะ
แต่5 ปีที่ผ่านมาเนื่องจากเจ้าหน้าที่ น้อยลง แล้วก็มีความจำเป็นที่จะต้องลดจำนวนคนในกรุงเทพด้วยก็เลย
ค่ะ
ปิดสำนักงานที่กรุงเทพแต่อาคารนี้ให้ทางสมัชชาสิ่งแวดล้อมใช้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วทีนี้ค่ะ
ดังนั้น ย้ายไปทำงานที่โรงพยาบาลช้างเป็น เป็นสำนักงานไปด้วยค่ะ
จังหวัดอะไรนะคะ
ก็มีแค่ที่จังหวัดลำปางค่ะ
ค่ะ
สถานที่ตั้งของโรงพยาบาลช้างค่ะอยู่ในป่าสงวนแม่ยาวค่ะ
ค่ะถือว่าเป็นโรงพยาบาลช้างแห่งแรกของโลกหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> เนี่ยแหละค่ะ
เพราะว่า
น้องน้องโซเนี่ยเป็นการสร้างประวัติศาสตร์หลายเรื่องนะคะ
ตอน ที่แรกนี่ไม่ทราบค่ะแล้วก็บอกคุณหมอว่าเอ๊ะไปยืมแปลนของใครเขามาไหมไปขอคุณหมอท่านก็บอกว่าคุณโซมันไม่มีหรอกนะในโลกเนี่ยเขารักษาอยู่ในป่าทำเป็นซองๆอะไรเงี้ย
อ่า อืม นะคะ
ก็เลยนั่งวาดอยู่กับดินกับทรายมีนายช่าง ขออนุญาตเอ่ยชื่อค่ะนายช่างพี่จรัญ
ค่ะ
ก็เขียนกันบนดินเลยว่าเอ๊ะถ้าเราทำ เป็นซองเหมือนที่เขารักษาช้างในป่าอย่างที่ปางพักของช้างอย่างนั้นคงไม่ได้เดี๋ยวช้างตกใจหรือกลัวก็ไม่เข้าซองอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
ก็นั่งคิดกันเองค่ะบนทรายบนดินในป่านะ
ค่ะ
ก็ หน่วยรักษาหน่วยแรกเสร็จเดือนตุลาคมปี 2537 ค่ะ
ค่ะ
โดย แบบง่ายเรียบง่ายมากแต่ว่าแข็งแรง ช้างถ้ายืนสองขาหลังก็ไม่สามารถจะดึงหลังคาลงมาได้นะคะ
ค่ะ
10 เมตรคูณ 10 เมตรคือต้องเผื่อให้คนปลอดภัยด้วย
อืม ช้างปลอด
แล้วก็ช้างก็ต้องปลอดภัยด้วย
ค่ะ ค่ะ
โดนแซวว่าเหมือนลงจอดรถนะ
<laughs> ใช่เพราะว่า
ก็เลยบอกว่าเราเอาประโยชน์ใช้สอยเป็นหลักค่ะไม่ใช่ความสวยงามค่ะเพราะถ้าสวย่งามมันต้องแพงมากไม่ไหว
ใช ใช่ ค่ะเพราะเราเน้นตรงที่ว่าให้ความปลอดภัยกับช้างตรงนั้นเป็นหลักใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วทีนี้พี่ติ๋มก็เลยอยากจะทราบว่าเอาละเมื่อตั้งเป็นมูลนิธิแล้วเนี่ยแล้วน้องโซเนี่ยรณรงค์ทำอย่างไรสื่อสารอย่างไรให้คนได้รับรู้รับทราบเพื่อที่จะ raise fund นะคะคือเหมือนกัน เขาเรียกว่าอะไรฮะ รับบริจาคจัดหาทุนแล้วก็ทำอย่างไรถึงให้เป็นที่รู้จักกันไปแบบทั่วโลกอย่างเงี้ยค่ะ
จัดหาทุนมาค่ะ เรียน ต้องเรียนด้วยความเคารพ สื่อมวลชนอย่างมากแล้วก็ได้รับความเอื้อเฟื้ออย่างมากเพราะว่ามูลนิธิเล็กมากแล้วก็มีเจ้าหน้าที่อยู่อย่างตอนแรกนี่แค่2
ค่ะ
คนเองนะคะ
ค่ะ
ก็ได้รับความเอื้อเฟื้อเมื่อส่ง แถลงการออกไปสื่อมวลชนก็ให้ความ เอ็นดูแล้วว่าตั้งใจทำงานก็เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารให้ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้พอเมื่อเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารไปเนี่ยทางต่างประเทศ ได้รับรู้ด้วย ก็เลยประสานติดต่อมาสมัยก่อนยังไม่มีอีเมลนะคะมีผู้บริ่จาคคนไทย
ใช
อยู่เมืองนอกท่านก็กรุณามากบอกว่าให้ใช้อีเมลท่านได้และเดี๋ยวจะแฟกซ์กลับมาให้ทางเมืองไทยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม แต่เราไม่มีอีเมล
ขณะเดินทางไปพบกับหน่วยงานที่มีอินเทอร์เน็ตในเมืองไทยว่าขอให้มูลที่ใช้ แล้วก็ให้เปิดเว็บไซต์ได้อะไรเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
ตอนนี้ก็ได้รับความเมตตามากๆแต่ตอนนี้แค่เจ้าหน้าที่ก็ยังน้อยเหมือนเดิมค่ะมีสัตวแพทย์แค่2คน
ค่ะ อือฮึ
การเงินคนหนึ่งธุรการคนหนึ่ง ที่เหลือก็ดูแลช้างป่วย ส่วนตัวเองก็ทำทุกหน้าที่ค่ะ
อืม
เวลามากรุงเทพก็ทำงานคนเดียวก็ทำทุกเรื่องค่ะค่ะ
<laughs> ค่ะ ปัจจุบันนี้มีโครงการอะไรที่รณรงค์ให้คนทั่วๆไปได้รับรู้รับทราบในเรื่องของการอนุรักษ์ช้างหรือว่าให้ความเป็นธรรมกับสัตว์ประเภทนี้กับช้างเนี่ยค่ะมีการรณรงค์อย่างไรกันบ้าง
ค่ะ คือสิ่งที่อยากให้ยุติมากที่สุดก็คือช้างเร่ร่อนซึ่งเร่ร่อนอยู่ตามเดี๋ยวนี้กรุงเทพไม่มีแล้วหลังจากที่มูลที่เพื่อนช้างเราร้องขอทางกรุงเทพมหานครอยู่17
ค่ะ
ปีครึ่งนะคะ
อ๋อ
ก็ได้มีข้อบัญญัติออกมาดังนั้นเนี่ยถ้าใครเอาช้างเดินในเขตกรุงเทพมหานครเนี่ยโดนลิฟต์เข้าหลวงทันทีและคนที่ให้อาหารโดนปรับด้วย
อืม
คนที่ให้พื้นที่ด้วยนะคะงั้นก็เป็นนิมิตหมายอันดีว่าหายไปเลยค่ะตั้งแต่กรกฎาคมปี 2553 แต่ว่าเขตปริมณฑลยังเดินอยู่
ค่ะ ตั้งแต่ปี 53 ยังมีอยู่
และก็จังหวัดอื่นๆยังเดินอยู่แล้วก็ต้องขอขอบคุณเทศบาลเมืองแกลงจังหวัดระยองด้วยนะคะท่านก็ออกข้อบัญญัติเมื่อธันวาปีที่แล้วค่ะ
อือฮึ
ครบปีพอดีไม่ให้ช้างเดินเช่นเดียวกันดังนั้นมีแค่2พื้นที่ในประเทศไทยที่ห้าม
ค่ะ
นะคะการที่ห้ามลักษณะนี้ไม่ได้ไปรังแกชาวช้างที่พาช้างมาเร่ร่อนนะคะ
ค่ะ
แต่ว่ามูลนิธิอยากให้ท่านไปอยู่ในที่ เป็นที่เป็นทางที่ไม่ต้องมาเดินเพื่อไม่งั้นไม่โดนรถชน
ค่ะ
ช้างเดินบนพื้นปูนร้อน
ร้อนมาก
แดดส่องตาอาจจะเป็นต้อบอดได้
อืม อืม
งวงก็ละเลี่ยอยู่กับควันรถก็อาจจะเป็นวัณโรคปอดซึ่งก็มาติดกับมนุษย์ได้ด้วยนะฮะถ้าคนที่หายใจ
อืม
รถกับช้างช้างรถคนคนก็ติดช้างช้างก็ติดคน
ค่ะ
ดังนั้นสิ่งตอนนี้อยากเห็นอยากขอซึ่งจริงๆก็ได้ทำเรื่องถึง รัฐบาลนายกรัฐมนตรี หลายสมัยมาด้วยกันแม้กระทั่งปัจจุบันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าขอเถอะค่ะช่วยกันยุติช้างเร่ร่อนวิธียังไม่ก้าวล่วงไปถึงขบวนการส่งช้างไปขายต่างประเทศนะฮะ
ค่ะ
มันเป็นเรื่องใหญ่โตมากค่ะ
อือฮึ ปัจจุบันนี้นี่ก็เรียกว่าลดลงไปแล้วเฉพาะในกรุงเทพใช่ไหมคะแต่ปริมณฑล
แต่พอไม่มีเลยค่ะไม่มีเลยค่ะแต่ปริมณฑลปทุมธานีรังสิตอย่างเงี้ยยังเดินอยู่เลยค่ะ
ไม่มีเลยในกรุงเทพ ค่ะ
ภาคเหนือก็ยังเดินภาคใต้ก็เดินนะคะหาดใหญ่
ค่ะ
ค่ะ
บางทีเนี่ยเราขับรถไปเนี่ยเราก็มืดๆด้วยนะคะ
มองไม่เห็นชนเอา
ไม่เห็นมองไม่เห็นแล้วไปเห็นเอาใกล้ๆบางทีไปเห็นเขาเอา
ค่ะ
แผ่นซีดีห้อยหางช้างไว้แวบๆแวบๆแต่ว่ามันใกล้มากนะบางทีก็
ซีดี ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เรียกว่าอันตรายนะคะแล้วก็สงสารช้างอ่ะ ใช่ไหมคะไม่รู้ว่าจะต้องเดินไกลไปแค่ไหน
ค่ะ
นะคะ
ตอนที่รณรงค์ครั้งแรกว่าไม่ให้เดินนะคะแดดร้อนเขาก็เปลี่ยนไปเดินกลางคืนแทนนั่นที่ถึงเขาถึงเดลซีดีไป
อ่า <laughs> ใช่
แขวนไว้
ก็เสี่ยงต่อรถที่มาแรงๆเร็วๆเนี่ยก็เบรกไม่ทันนะคะ
ค่ะ ก็อันตรายมากค่ะ
ก็ถึงได้มีข่าวคราวกันอยู่ตลอดใช่ไหมคะช้างโดนรถชน
ใช่ค่ะแล้วเวลาขาหักเนี่ยมันไม่ใช่ซ่อมง่ายงั้นช้างก็จะเดินขาพิการไปตลอดชีวิต
ค่ะ
มันเป็นเรื่องลำบากทีเดียวค่ะแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ค่ะ
เวลาชนแล้วบางทีช้างเลือดตกในเราไม่เห็นเนี่ยนะฮะแล้วก็ไปเสียชีวิตเอาอีก
อือฮึ
2-3 วันให้หลังค่ะ
ค่ะ และในช่วงเร็วๆนี้ทางมูลนิธิมีเตรียมจัดกิจกรรมอะไรบ้างไหมคะ
ก็ได้มีมูลที่เองเนี่ยเนื่องจาก คนน้อยได้ความกรุณาจากท่านต่างๆเมื่อเร็วๆนี้ก็มี คุณลลิสาจงบารมี
อ่าฮะ
ศิลปินที่ท่านวาดภาพค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
ก็วันเกิดครบรอบ50
65 ปี
65 ปีก็
ค่ะ
Raise Fund ใช่ไหมคะก็มีผู้คนบริจาคก็เอาเข้ามาช่วยทางมูลนิธิ
ใช่ค่ะ ค่ะเดี๋ยววันที่8มกราคมก็ไปรับมอบค่ะ
ค่ะ ก็จะได้ทุนเข้ามาช่วยเจือ
ค่ะ ค่ะ
จุนนะคะ
แล้วก็จะมีงานที่จะเกิดขึ้นก็มีงานวันเด็กค่ะร่วมกับทางสโมสรโรตารี่กรุงเทพเบญจสิริแล้วก็อีก5สโมสรที่อยู่ใกล้เคียง
อืม ค่ะ
จากที่สวนเบญจสิริ
อ๋อ
สวนถนนสุขุมวิทนะคะเช้าถึงเที่ยง
ค่ะใกล้ๆ The Emporium อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใครมีลูกหลานเรียนเชิญเลยค่ะทั้งอาหารแล้วก็มีของแจกแล้วก็มีบูธของมูลที่เพื่อนช้างด้วยค่ะ
เช้าถึงเที่ยง วันที่เท่าไหร่อีกทีนะคะ
วันที่10มกราคมค่ะ
10 อ๋อวันเสาร์นั่นแหละเสาร์แรกของมกราคือวันเด็กนะคะ
ใช่ค่ะเสาร์ ค่ะวันเด็กแห่งชาติ
ค่ะสวนเบญจสิรินี่ก็คืออยู่ระหว่างซอย24ติดกับ
ติดกับห้างเอ็มโพเรียมค่ะ
ห้าง The Emporium นะคะค่ะ
ค่ะ
ก็ให้ไปร่วมสนุกกันแล้วก็รณรงค์เรื่องรักช้าง
ค่ะมีบ้านลมมีม้าหมุนมีบอลลูนมีเวทีมีการแสดงนะคะแล้วก็มีบูธมูลที่เพื่อนช้างให้มีการสอนวาดรูป แล้วก็มีแจกช้างจิ๋วให้ด้วยค่ะใครวาดได้ก็แจกค่ะ
ค่ะ ค่ะปัจจุบันนี้ทางด้านสหประชาชาติหรือ หน่วยงานที่เป็นต่างประเทศเนี่ยระดับนานาชาติเนี่ยเขาเห็นความสำคัญมากน้อยแค่ไหนแล้วก็เขาเข้ามาช่วยเหลือมูลนิธิเราบ้างหรือเปล่า
ถ้าองค์กรใหญ่ๆเนี่ยเนื่องจากว่าช้างที่ดูแลเป็นช้างเลี้ยงนะคะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่เขาก็จะไปเน้นเรื่องสัตว์ป่ากันมาก จริงๆช้างเลี้ยงเพราะว่าหนึ่งเรารักษานี่ก็ไม่ได้เลือกนะคะแต่ว่ามันมีกฎหมายบังคับว่าสัตว์ป่านั้นภาครัฐเป็นคนดูแล
ค่ะ
ตอนที่สร้างโรงพยาบาลใหม่ๆเนี่ยภาครัฐก็ส่งช้างป่าที่บาดเจ็บมาให้รักษาด้วย
ค่ะ
แต่ตอนนี้ภาครัฐ มีสัตวแพทย์ดูแลอยู่แล้วของกรมนะคะ
ค่ะ
ก็ไม่ได้ส่งมาให้แต่ว่าองค์กรอย่างเช่น ของมิสบริจิตบาโดดาราฮอลลีวูดชื่อดังในอดีต
อ่า ใช่
ท่านก็ให้ความกรุณาบริจาคแล้วแต่ในแต่ละปีให้เป็นค่ายาค่าอาหารช้างค่ะ
ค่ะ
แต่ผู้ที่สนับสนุน ที่เป็นบ่อยมากเลยคือ Elephant Parade ซึ่งทำช้างจากเรซินตัวใหญ่
ค่ะ
ปีหน้าก็จะมาเมืองไทยนะคะเดือนสิงหาคม
อ่า
วันที่ใจก็จะแจ้งให้ทราบอีกทีนึง
ค่ะ
เพื่อการประมูลนี้รายได้ก็ช่วยช้างเอเชียนะคะไม่ใช่เฉพาะมูลที่เพื่อนช้างค่ะ
ค่ะ อ่า
ค่ะแต่ว่าองค์กรที่ทำงานเกี่ยวกับช้างเอเชียเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะที่ถือว่าเป็นกระบอกเสียงแทนช้างนะคะได้ เปิดโอกาสให้กับประชาชนทั่วไปคนอื่นๆและผู้ที่มีจิตศรัทธามีจิตที่รักสัตว์เนี่ยนะคะก็ได้ร่วมกัน ทำบุญด้วยนะคะสุดท้าย น้องโซอยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ฟังบ้างคะที่เกี่ยวกับช้างเนี่ยค่ะ
ก็อยากจะบอกว่าเพื่อนตัวใหญ่ของเรามาจากป่าแล้วก็ไม่อยากเห็นมาตกระกำลำบากค่ะให้ความเมตตา
ค่ะ
ถ้าท่านพบเห็นอย่าไปสนับสนุนซื้ออาหารนะคะทำใจยากหน่อยแต่ว่าต้องช่วยกันค่ะไม่อย่างนั้นห่วงโซ่ที่จะไปต่อพันธนาการช้างนี่มันก็จะต่อไปเรื่อยๆไม่ยุติค่ะก็ฝากทางภาครัฐช่วยกรุณาด้วยหยุดยั้งตรงนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะให้เขาอยู่เป็นที่เป็นทางนะคะถ้าคนที่
ใช่ค่ะ
จะเลี้ยงดูแลเนี่ยก็คือว่าต้องให้เห็นใจนะคะถ้าไม่มีกำลังความสามารถก็มาปรึกษาทางมูลนิธินะคะว่าจะทำอย่างไร
ค่ะ ได้ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
จะได้จัดหางานที่เหมาะสมให้อยู่เป็นที่เป็นทางค่ะ
เป็นที่เป็นทางใช่ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณน้องโซไรดานะคะที่สละเวลามาพูดคุยกันค่ะคุณผู้ฟังคะคุณโซไรดาซาวลาและดิฉันลัคนาจำปา
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ